จรไฟฟ้าแบบอนุกรม คือวงจรไฟฟ้าที่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือโหลด เช่น หลอดไฟ ตัวต้านทาน ต่อกันในแนวเส้นเดียวกันเพียงเส้นทางเดียว โดยที่กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านทุกอุปกรณ์ในวงจรในเส้นทางเดียวกัน คุณสมบัติที่สำคัญของวงจรอนุกรม หนึ่ง กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านเท่ากันตลอดวงจร สอง แรงดันไฟฟ้าตกคร่อมส่วนต่างๆของวงจร เมื่อนำมารวมกันแล้วจะเท่ากับแรงดันไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิด สาม ความต้านทานรวมของวงจร จะมีค่าเท่ากับผลรวมของความต้านทานแต่ละตัวในวงจรรวมกัน
ข้อดีของวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม หนึ่ง ออกแบบง่าย การต่อวงจรทำได้ง่ายไม่ซับซ้อน ใช้สายไฟน้อย สอง ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในบางกรณีมีค่าความต้านทานเหมาะสม อาจช่วยประหยัดพลังงานได้ สาม ค่าความต้านทานรวมเพิ่มขึ้น สามารถควบคุมกระแสไฟฟ้าโดยการเพิ่มตัวต้านทาน ข้อเสียของวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม หนึ่ง ถ้าอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งขาด วงจรทั้งหมดจะหยุดทำงาน เพราะกระแสไฟฟ้าจะไม่สามารถไหลผ่านได้ สอง แรงดันไฟฟ้าลดลงตามจำนวนอุปกรณ์ อุปกรณ์แต่ละตัวต้องแบ่งแรงดันกัน ทำให้อุปกรณ์บางตัวอาจได้รับแรงดันไม่เพียงพอ สาม ไม่เหมาะกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้พลังงานสูง เพราะแรงดันไฟฟ้าที่ลดลงอาจทำให้ประสิทธิภาพของอุปกรณ์ลดลง สี่ กระแสไฟฟ้าคงที่ ไม่สามารถควบคุมแยกอุปกรณ์ได้ ถ้าต้องการควบคุมอุปกรณ์แยกจากกันต้องใช้วงจรขนานแทน